จริงไหมครับที่คุณจะทำอะไรต้องเอาแต่พึ่ง ไอแพด
ไม่เป็นความจริงค่ะ
โอเคผมว่าผมได้คำตอบละ
ไม่เป็นความจริงค่ะขอบคุณค่ะ
เป็นนายกเอาแต่พึ่งพา ไอแพด ไม่ไหวเลยนะแบบนี้ขนาดลุงตู่ยังไม่ใช้ ไอแพด เลยเพราะว่าลุงแกเก่งกว่าสินะเปล่าอะแกใช้ไม่เป็น
ได้เงินหมื่นยัง
ยังไม่ได้เลยอะ
ดีใจไหม
ก็บอกว่ายังไม่ได้ไง
ได้ได้หนึ่งหมื่นบาทตอนกี่โมง
เออนั่นดิจะได้ตอนกี่โมง เงินหมื่นนี่ยังให้ไม่ครบทุกคนเลยนะครับเดี๋ยวก็ได้ครบทุกคนเองแหละได้เงินหมื่นหรอได้เสียภาษีเพิ่มขึ้นค่าไฟแพงขึ้นค่าน้ำมันแพงขึ้นได้กันทั่วหน้า
ชิบหายหมดแล้ว
นโยบายที่ทำไม่ได้ถือว่าหลอกลวงหรือเปล่าครับ
มันเป็นภาพของการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับ
พูดออกมาได้เฮง
ตอนหาเสียง
No ค่ะ Yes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  ค่ะ No ค่ะ No ค่ะ Yes ค่ะ
ตอนได้เป็นนายก
คุณทักษิณกลับไทยครับ
Yes ค่ะเอ่อ
มันเป็นภาพของการรณรงค์เพื่อให้ได้มาซึ่งคะแนนเสียงเลือกตั้งนะครับ
มีคนอยากให้คุณลาออกจากการเป็นนายกคุณทำได้ไหมครับ
สิ่งหนึ่งที่ท่านทำไม่ได้คือขอให้ฉันลาออกจากความเป็นลูกสาวหรือความเป็นแม่สิ่งนี้ดิฉันลาออกไม่ได้
เออผมน่าจะถามไม่ตรงคำตอบเองแหละ
ยังไง ได้ยังไง มึงมาได้ยังไง
กูไม่รู้ไอ้เหี้ย